วันนี้ก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษเป็นแบบเวอร์ชัน on the road กันเลยดีกว่าเนาะดูว่าเราจะสามารถเรียนคำศัพท์อะไรได้บ้างที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะระหว่างที่เราขับรถกลับบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษเป็นแบบเวอร์ชัน on the road กันเลยดีกว่าเนาะดูว่าเราจะสามารถเรียนคำศัพท์อะไรได้บ้างที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะระหว่างที่เราขับรถกลับบ้านเอ่อเริ่มจากคำแรกเลยไหมคำแรกเอาเอานี้แล้วกันที่กำลังปัดฝนอยู่ที่ปัดฝนนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกว่า windshield wiper windshield wiper มันมาจากคำว่า wind นะคะ wind ที่แปลว่าลมอะแล้วก็ shield ที่แปลว่าเกราะกำบังก็คือกระจกหน้าของเราเนาะแล้วก็ wiper ก็คือมาจากคำว่า wipe ที่เป็นกริยานะคะ ที่แปลว่าเช็ดถูอะแล้วก็เติม r ลงไปเนาะก็จะกลายเป็นที่ปัดรวมกัน windshield wiper ก็เลยกลายเป็นที่ปัดน้ำฝนเอ่อนอกนั้นมีอะไรอีกพวงมาลัยไหมอาจารย์จับอยู่เนี่ยเออพวงมาลัยตรงนี้นะไม่ใช่พวงมาลัยดอกไม้ไว้คุณแม่วันแม่นะคะเอ่อพวงมาลัยเนี่ยเราเรียกว่า steering wheel steering wheel steer แปลว่าการบังคับ wheel ก็คือวงล้อนั้นมารวมกัน steering wheel ก็กลายเป็นแบบพวงมาลัยอ่ะอีกอันนึงตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นอันนี้คิดว่าไม่เห็นก็คือไอไอเขาเรียกกระปุกเกียร์เหรอคันเกียร์เนี่ยไอเกียร์ที่อาจารย์เปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็เขาก็ใช้คำว่า gear shift เลยนะคะก็คือ gear shift เนี่ยก็หมายถึงไอ้เครื่องเปลี่ยนเกียร์ที่เปลี่ยนเกียร์เราเรียกคันเกียร์ใช่ไหมคืออันเดียวกันเลยไอ้แผงหน้าปัดอย่างเงี้ยเราก็เรียกเป็น control panel เนาะ panel อะไรก็เป็นแผง panel P A N E L ค่ะอะไรก็ตามที่แบบเป็นแผงเนี่ยเราก็ใช้เป็น control panel เอ่อแล้วก็มีอะไรอีกที่เราสามารถใช้ได้อ๋ออ่ะกำลังแตะเบรกอยู่นะคะก็ตรงๆเลยค่ะอะไรที่เป็นแท่นอย่างเงี้ยที่เป็นที่เหยียบอย่างเงี้ยเราเรียกว่า pedal นะคะเอ่อ pedal แปลว่าที่เหยียบอย่างเงี้ยอาจารย์แตะเบรกอยู่ก็เอาใส่เบรกลงไปข้างหน้าเราก็จะได้คำศัพท์คำใหม่ที่เป็นก็เป็น brake pedal นะ brake pedal ส่วนคันเร่งคันเร่งมีหลายหลายคำศัพท์มากอะ่ะมันก็จะมีเอ่อคำนี้ยากหน่อยก็จะเป็น accelerator นะคะ accelerator ก็คือที่เร่ง หรือว่าเป็นบางคนเขาใช้เป็น speed step ก็ได้นะ speed ที่แปลว่าเร่งอะค่ะ แล้วก็ step ที่แปลว่าเหยียบอ๋อมีมีอเมริกันบางคนใช้เป็นเป็น gas pedal ก็ได้เนาะ gas ที่ที่แปลว่าแบบน้ำมัน เพราะว่าอเมริกันเราใช้ gas เนาะ gas pedal ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะแปลว่าคันเร่งเหมือนกัน เดี๋ยวอาจารย์ต้องจ่ายตังค่าทางด่วนละนะ ค่าทางด่วนเราเรียกว่าเป็นค่าธรรมเนียมเนาะ อันนี้เราเรียกว่าเป็น fee เนาะ เราจ่าย fee F E E fee ไม่มีตัว R นะ ถ้ามีตัว R free F R E E มันจะแปลว่า free ที่แปลว่าฟรีไม่เสียตังค์เนาะ แล้วก็มีคำหนึ่งที่คล้ายๆกันที่ขึ้นต้นด้วยตัว F นะ เกี่ยวกับท้องถนนนี่แหละ ก็คือคำว่า fine นะ F I N E นะ fine ตัวนั้นมันจะแปลว่าค่าปรับเขียนเหมือนกันแล้วก็ออกเสียงเหมือนกันคำว่า fine ที่แปลว่าสบายดีนะ แต่ว่า fine ตรงนี้แปลว่าค่าปรับสมมติเราแบบจอดรถผิดที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำผิดกฎจราจรอย่างเงี้ยนะคะกฎจราจรแถมอีกนิดหนึ่งกฎจราจรก็คือคำว่า traffic rules นะ traffic ก็คือจราจรนะ rules ก็คือเป็นกฎ หรือจะเป็นเอ่อจะเป็น law ก็ได้นะ law ก็จะเป็นกฎหมาย โอเคสำหรับวันนี้อาจารย์กำลังจะลงทางด่วนแล้วก็จะถึงบ้านแล้ว episode นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์จะมาพาไปเที่ยวใหม่ก็อาจจะอาจจะไม่ได้เที่ยวแต่เป็นเป็นอาจจะเป็น on the road version อื่น ๆนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ArtsEngAbac ใน YouTube Channel Facebook ไอ จี และ TikTok กันด้วยนะคะ ถ้าอยากจะรู้รอบด้าน รู้กว้าง รู้จริง อย่าลืม ArtsEngAbac ค่ะ